Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับหรือ Weekend Entrepreneur นะก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมรีวิวหนังสือที่ชื่อว่า The Rise ไม่มีคำว่า The Rise of the Youpreneur ทะยานสู่ผู้ประกอบการนะครับ เขียนโดยคุณคริสดักเกอร์แล้วก็คุณแปลโดยคุณนิชาภาชีวสุจินก็ต้องบอกว่ามันตรงกับความเป็นผู้ประกอบการวันหยุดตรงที่ Youpreneur เนาะมันก็มาจากคำว่า you ที่แปลว่าคุณนะครับกับ entrepreneur ที่แปลว่าผู้ประกอบการ มันก็คล้ายๆเป็นผู้ประกอบการคนเดียวนั่นแหละนะครับ ก็คนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะก็ทำอะไรคนเดียว คงยังไม่ได้มีบริษัทมีพนักงานร้อยคนอะไรแบบนั้นนะก็เล่าให้ฟังมาแล้ว ในสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้มามาต่อเลยฮะว่า เขามีข้อแนะนำอะไรที่ดีๆ ที่อยากจะนำมาฝากนะครับ เราอยากที่จะเป็นผู้ประกอบการแล้วทำคนเดียวเนี่ย ส่วนหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยเราได้เยอะมากนะก็คือโซเชียลมีเดียของเรานะครับเขาก็บทนี้เขาก็เล่าเรื่องการสร้างโซเชียลมีเดียของของตัวเรา ข้อแนะนำแรกเลยนะเขาบอกว่าอย่าสร้างฐานออนไลน์ของคุณบนพื้นที่ที่เช่ามานะ พื้นที่ที่เช่ามาคืออะไร คืออย่างเช่นคุณทำเพจอย่างเงี้ยดีนะเขาบอกว่าดีแต่ว่าเพจเนี่ยมันต้องไปอิงกับ Facebook เขาบอกว่าบางคนเนี่ยบิวแต่เพจอย่างเดียว แล้วเพจเติบโตเลยมีคนหลายแสนเลยมาตามดีไหมดี แต่คุณบอกว่าคุณไว้ใจ Facebook ไม่ได้นะ วันหนึ่งเกิดมาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่าต่อไปเราคิดว่าเพจไม่ใช่ทิศทางของ Facebook แล้วเขายุบเพจเนี่ยโอ้โห follower ที่คุณแบบสร้างมา สิบ ปีอย่างเงี้ย มีคนตาม ห้าแสนเนี่ยอาจจะหายวับเลยนะ ผมไม่ได้บอกห้ามทำเพจ ทำได้ แต่คุณจะต้องพยายามจูงจากเพจไปยังพื้นที่ของคุณเอง เช่น คุณมีเว็บไซต์เนาะ ให้คนตาม subscribe คือคือติดตามในเว็บไซต์คุณด้วยนะครับ อย่าไปอิงแค่ว่าฉันจะทำเพจอย่างเดียวนะครับ ใน Facebook อย่างเดียว ใน Instagram อย่างเดียว พวกนี้มันคือพื้นที่ที่คุณเช่ามานะ เช่ามาคือไม่ได้แปลว่าต้องจ่ายเงินจริงๆนะครับ เช่ามาคือเขาอยากยุบเมื่อไหร่เสร็จ แต่เว็บไซต์คุณเนี่ย ถ้าตราบใดที่คุณไม่ยุบอ่ะเขาก็ยังติดตามคุณได้ตลอดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็เอาตรงๆนะ ตอนนี้ก็เน้นที่เพจแหละ แต่ว่า ผมก็มีเว็บไซต์นะ อันนี้แอบโฆษณาแฝงไปเลยนะ ไม่แฝงเราโฆษณาตรงๆเลยนะครับ nopadolstory dot com นะ เข้าไปดูนะได้ในนั้น ทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับ บทคงบทความแม้กระทั่งพอดแคสต์ผมนะ ถ้าวันหนึ่ง Apple เลิก Apple Podcast เลิกทำ Podbean เลิกทำ ผมยังมีอยู่ในเพจผมนะ แต่มันก็ยังเป็นการลิงก์อยู่ดีนะ อันนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้เต็มที่ แต่ผมเก็บฟงเก็บไฟล์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ อีกเรื่องนึงคือเรื่องแบรนด์นะครับ เขาเขียนไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าในฐานะของผู้ประกอบการตนเองคนหนึ่ง ผู้ประกอบการของตนเองก็ You Youpreneur เนี่ยนะครับ คุณคือแบรนด์ของคุณ สิ่งใดก็ตามที่คุณพูดถึงแบ่งปันหรือได้ทำจะช่วยให้ผู้ฟังของคุณสร้างภาพลักษณ์ของคุณในมุมมองของพวกเขาได้ คือเราต้องเป็นตัวเราเองนะแล้วเราเป็นแบรนด์เรา ถ้าเราเป็นคนอ่ะอย่าง Nopadol's Story เนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็จะมองเห็นภาพชัดว่าอาจารย์ชอบอ่านหนังสือทำไมรู้ได้ไงก็นี่ไงรีวิวกันประจำเลย อาจารย์ชอบแนวพัฒนาตัวเอง แนวสร้างแรงบันดาลใจ แนวแนวพวก productive อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกมุมนึงก็จะเป็นเรื่อง โอ เค อาร์ วัดผลงานวิจงวิจัยนะครับ ก็มันคือแบรนด์ผม ผมไม่ได้ไปแบบไปไปจ้างเอเจนซี่มาทำโลโก้อะไรมากมายเนาะคำว่าแบรนด์มันคือความเป็นตัวตนของเรา แล้วยิ่ง You Youpreneur เนี่ยมันคือคือชีวิตเราเลยอะ Nopadol's Story นี่ Youpreneur นะ เพราะว่าผมทำอยู่ของผมอยู่คนเดียว คือผมไม่มีทีม ผมไม่มีแบบ เออ ผมมีลูกน้องอยู่ ยี่สิบ คน เน้นตรงนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าที่ไหนมีทีมแล้วที่นั่นผิดนะ ไม่เกี่ยวนะครับ แต่กำลังจะยกตัวอย่าง Youpreneur อันนี้คือลักษณะนะครับ แล้วผมก็ใช้เวลาว่าง เนี่ยอัดอยู่ตอนนี้ก็สองทุ่มนะครับ ก็ไม่ใช่เวลางานเนาะ เวลางานก็ทำไปครับนะ หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์คุณจะอัดเตรียมไว้ หรือจะทำอย่างอื่นก็ได้นะ เอาเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเหมาะกับ Youpreneur มากนะครับ ช่องทางอีกอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่องวิดีโอนะเขาบอกว่าใช้วิดีโอเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางโซเชียลมีเดียของคุณ เพราะคุณต้องการให้ผู้ฟังของคุณมีปฏิกิริยาตอบรับกับวิดีโอนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ถ่ายวิดีโอไป เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำเท่านั้น คือถ้าเกิดจะทำวิดีโอนะ แปลว่าคุณคิดว่าเขาจะได้แบบได้อ่านได้เข้าใจได้ตอบรับเนาะมี action กับวิดีโอพวกนั้นไม่ใช่แค่ว่าเออคนอื่นทำทำกันฉันก็ต้องทำบ้าง ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะผมไม่ได้ anti วิดีโอนะจริงๆวิดีโอเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก แต่ผมมีปัญหากับเรื่อง production ผมว่ามันยากกว่าอัดพอดแคสต์เคยเล่าให้ฟังแล้ว คือพอดแคสต์เนี่ยผมอัดด้วยเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้นะ วิ่งมาเหนื่อยๆเหงื่อแตกมันอัดพอดแคสต์ก็ไม่มีใครรู้จริงไหม แต่ถ้าเกิดเป็น YouTube เป็นวิดีโอ เหงื่อแตกใส่เสื้อบอลมันอัดวิดีโอมันดูแปลกๆนิดนึง บางคนบอกว่าอาจจะขำดีก็ได้ แต่ว่าแหมวันนึงใส่สูทวันนึงเสื้อบอลวันนึง แบบ อะไรเงี้ยมั่วซั่วไปหมดนะ <laughs> มันมันคงไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วแถมตัดตรงตัดต่อผมรู้ว่าไม่ยากนะแต่ว่ามันยังยังไม่คล่องนะครับก็ชอบชอบพอดแคสต์มากกว่า อีกอันนึงคืองานเขียนนะอันนี้ตอนนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ผมพูดเออเนี่ยผมผมเล่าให้ฟังตอนปีใหม่ถ้าใครฟังผมนะ ผมบอกว่าผมจะมีการปรับเปลี่ยน ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับในช่อง Nopadol's Story เนี่ยผมบอกว่าผมจะลด ไอ้รายการ โอ เค อาร์ Weekly ให้มันเป็นรายการประจำซะคือไม่ใช่รายการเพิ่มมาอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตอนนะคือ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะ อัด Nopadol's Story เจ็ดวันต่อสัปดาห์ก็คือวันละตอนแล้วก็มีวันพุธที่เพิ่ม โอ เค อาร์ Weekly มาเป็นตอนพิเศษอีกตอนนึง แต่ตอนปีใหม่นี่ผมบอกว่า โอ เค อาร์ Weekly ยังอยู่นะยังอยู่วันพุธแล้วตอนนี้กลายเป็นวันอาทิตย์แล้วเนี่ย แต่มันจะกลายเป็นหนึ่งตอนของ Nopadol's Story ไปเลยนะครับผมผมเล่าให้ฟังว่าผมจะเอาเวลาไปทำสองอย่างคือหนึ่งจะไปทำ YouTube จะลองอัดคลิปดู แต่อย่างที่เมื่อกี้เล่าครับพออัดไปอัดมาจริงอัดได้สัก สี่ห้า คลิปแล้วยากจังแล้วกินเวลาพอสมควรแล้วรู้สึกแบบต้องเตรียมพร้อมเยอะมากอะนะ สู้อัดพอดแคสต์ไม่ได้ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้ทำแต่ว่าอีกเวลานั้นที่ที่ผมกำลังตอนปีใหม่ตั้งใจและตอนนี้ทำสำเร็จแล้วคือ จะไปเขียนเพจทุกวัน โอ้ขึ้นมาไตรมาสแรกไม่ได้เขียนเลยมั้งครับ แต่ว่าพอไตรมาสที่สองเป็นต้นมาเนี่ยเขียนทุกวันแล้วเพจเติบโตเลยนะครับ ที่พูดมางี้เขาบอกงี้ครับ ลองทดสอบกับผู้ฟังของคุณดูและดูปฏิกิริยาที่พวกเขามีต่อโพสต์ของโซเชียลมีเดียแต่ละประเภทที่คุณโพสต์เป็นประจำ คือจริงๆแล้วเราทดสอบได้นะครับว่า บางบางบทความเนี่ยที่คุณโพสต์ไปอย่างผมโพสต์ไปเนี่ยโอ้โหบทความบางบทความนี่ปังมากนะ บางทีนึกไม่นึกไม่ถึงนะบทความที่ผมได้รับการสนใจมากที่สุดเนี่ยจำนวน reach คือสองล้านซึ่งซึ่งดีใจนะครับผมผมไม่ได้บอกว่าทำได้ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าโอ้เยอะแยะอะไรสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเป็นล้านเนี่ยบทความพวกนี้อาจจะทำได้ทุกวันนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีคนติดตามเยอะขนาดนั้นตอนนี้ก็หลัก หกหมื่น หกหมื่น ไลค์อะประมาณนั้นน่ะนะครับแต่มันก็เพิ่มขึ้นนะจากที่ที่ต้นปีที่ยังไม่ได้เขียนอะไรมากมายแต่ก่อนเนี่ยเอาเพจมาแชร์พอดแคสต์เฉยๆซึ่งไม่ค่อยมีคน ฟังเท่าไหร่เพราะว่า คนฟังพอดแคสต์ไม่ได้ฟังผ่านเพจอะนึกออกไหมเขาก็ฟังผ่านแอปพลิเคชันเขาอีกประการหนึ่งคือคุณไปเอาลิงก์ข้างนอกมาแปะใน Facebook นะ Facebook ไม่ให้ใครเห็นอยู่แล้ว แต่ตั้งแต่เขียนเป็น original เนี่ยคือหมายถึงว่าเขียนลง Facebook เนี่ย โอ้โหโตจาก สี่หมื่น ไลค์เป็น หกหมื่น ไลค์แป๊บเดียว แต่ก็ไม่ได้โตโตเร็วมากนะแต่ก็กลับมานะถ้าถ้าเราดูทดสอบคนอ่านแล้วเรารู้เลยนะว่าโหเขาชอบเรื่องนี้จริงสองล้าน สองล้าน reach นี่เยอะเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับผม แล้วการใช้ใช้โซเชียลมีเดียซึ่งผมก็ใช้หลากหลายเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นประตูทางเข้าของธุรกิจ แล้วประตูนี้เนี่ยเปิดเจ็ดวันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเจ็ดวันต่อสัปดาห์ ทั้งทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันเปิดตลอดนะ ใครนอนไม่หลับตอนตีสามมา search ดูเจอ Nopadol's Story ได้นะใช่ไหม เขาบอกว่า มันมีเวลาและสถานที่สำหรับพูดคุยเรื่องส่วนตัวศาสนาหรือความเชื่อทางการเมือง และมันมีเวลาสถานที่สำหรับพูดคุยเรื่องธุรกิจเท่านั้น คือคือมีข้อแนะนำแบบนี้ครับ คือคุณอย่าปะปน ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังจะทำเพจเรื่องนี้เป็นเรื่องธุรกิจก็เรื่องธุรกิจ คุณอย่าเอาแบบเออ เอาเรื่องเพื่อนมาเมาส์ให้ฟังในเพจนี้ไงมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเนาะ คนติดตาม Nopadol's Story จะไม่ค่อยได้เห็นเรื่องที่แบบว่าผมเมาส์เพื่อน แซวเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี เพราะว่านั่นมันคือ personal Facebook ผม ผมพูดนะ ผมแซวเพื่อนแมนยูชนะลิเวอร์พูลแซวอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ได้มาเขียนในเพจเพราะอะไร เพราะว่ามันคนละกลุ่มกัน นะครับ แยกแยะให้ออกนะครับว่าอะไรควรโพสตรงไหนยังไงนะยิ่งเรื่องที่sensitive มากๆนะ ศาสนาความเชื่อพวกนี้ คุณมาลงในเพจก็ได้แหละ บางคนจงใจลงด้วยเพราะอยากได้ engagement ทัวร์ลงอ่ะ ก็จะทำในสายนั้นก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ส่วนตัวผมไม่เอานะครับ คนละเรื่องกันผมว่าผมไม่ชอบให้เพจผมมีใครมาทะเลาะกัน คราวนี้ว่าเราจะทำธุรกิจใช่ไหมนอกจากทำไอ้โซเชียลมีเดียแล้วคุณต้องรู้จักการทำการตลาด ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ยากเลยนะทำการตลาดเนี่ยต้องไปออกทีวงทีวีใช่ไหมออกวิทยุจ่ายเงินทั้งนั้น แล้วไม่ใช่ว่าแค่มีเงินอย่างเดียวนะ บางทีเขาไม่รับด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราเหมือนสื่อ เรามี Facebook เรามี Instagram เรามี Twitter เรามี Podcast เรามีเว็บไซต์โอ้โห เราโปรโมทเรื่องอะไรก็ตามโปรโมทผ่านช่องทางของเราเองได้เลย เขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าการเปลี่ยนตัวคุณเองให้กลายเป็นธุรกิจสื่อ คุณก็จะได้รับอำนาจในการควบคุมเนื้อหาคุณไปโดยทันที และคุณจะเข้าใจว่าคุณคนที่มีอำนาจจริง ๆ แล้วเป็นอย่างไร อย่างตอนนี้สื่อที่ผมคิดว่าเป็นสื่อที่มีคนติดตามมากที่สุด ใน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 สื่อที่ผมมีนะ คือพอดแคสต์กับเพจพอดแคสต์เนี่ยมีคนฟังเยอะเลยที่ผมทำ โอ เค อาร์ Weekly ท่านก็จะเห็นว่าจำนวนดาวน์โหลดต่อวันเนี่ย ประมาณ หมื่น หมื่นห้าขึ้นเนี่ย ก็ก็ไม่น้อยนะครับ คุณพูดอะไรแล้ววันหนึ่งมันมีคนดาวน์โหลดนี่assume ว่าคนฟังกันแล้วกันอาจจะฟังจบไม่จบก็ว่ากันนะเนาะแต่ว่าก็มีคนฟังคนคุณหมื่นกว่าคนเนี่ยทุกวันเนี่ย ส่งผลไหมส่งผลแน่นอน กับเพจนะอย่างที่ผมบอกบางบทความ สอง ล้าน reach แต่ไม่ได้ทุกวันเนาะ บางบทความอาจจะ หนึ่ง ล้าน หลักแสนก็ดีใจแล้ว หลักหมื่นนี่เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ หลักพันนี่อาจจะเป็น basic เราผมก็ไม่ได้assume นะว่าคนเห็นจะอ่านครบทุกตัวอักษรนะแต่ว่ามันมันมันเข้าใจเลยครับว่าเราเราสามารถจะสื่อสารเรื่องพวกนี้ไปได้ เป็นกำลังใจนะบางคนเริ่มทำพอเริ่มทำเสร็จปุ๊บ เฮ้ยไม่เห็นมีคนตามอย่างอาจารย์เลยโอ้โหผมทำมากี่ปีครับ ท่านเพิ่งเริ่มเลยใจเย็น แล้วผมบอกให้คนที่เริ่มหลังผมมาแซงผมมาเยอะแยะมีมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นครับ อย่าเพิ่งอย่าซื้ออย่าเพิ่งแซงผมในวันสองวันเลยเนาะนะครับ แต่ถ้าทำได้ผมดีใจด้วยนะ จริงๆ ผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผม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  happy ด้วยจริงๆ มีคนตามผมอะเขาบอกว่าตามฟังอาจารย์มาตั้งแต่แบบเรียนมัธยมเนาะตอนนี้เพจเขาแบบหลักแสนหลักล้านไปแล้วอะโอ้โหแบบสุดยอดปะ คือคือผมดีใจนะไม่อายด้วยนะบอกโอ้โหอาจารย์ทำมาตั้งนานเพจตามหลักหมื่นเองหกหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้โหผมก็เป็นคนเก่งกว่าผมก็ดีแล้วไงสุดยอดมากว่าสอนผมด้วยเนาะทำยังไงให้คนติดตามเยอะอะไรเงี้ย แล้วเขาแนะนำนะคุณทำเพจหรือคุณทำอะไรก็ตามเนี่ย จงให้ความสำคัญกับปรัชญาด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบุคคลนะ ทำไมนะหรือก็เพราะ ก็เป็นเพราะที่คุณได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าคนเราจะอยากทำธุรกิจกับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน คือตอบเป็นเพจอย่าตอบเป็น robot อะเออ คุณเขามีเขียนเข้ามาในเพจสอบถามอะไรเนี่ยพยายามตอบ เอาถ้าดีที่สุดนะถ้าถ้าเป็น youpreneur เนี่ยคุณต้องตอบเองด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มแบบยุ่งมากคุณอาจจะมีทีมแอดมินมาตอบก็โอเคว่ากันแต่ถ้าถ้าเป็น weekend entrepreneur นะผู้ประกอบการวันหยุดนะช่วงแรกๆเราก็ยังไม่ต้องมีแอดมินหรอกครับเพจมีคนตามสองร้อยคนเนี่ยไม่ต้องมีแอดมินหรอกครับ คุณเองแหละตอบเลยแล้วคนจะประทับใจนะ ผมเล่าให้ฟังทุกวันนี้ผมก็เป็นคนตอบเพจผมเองครับผมไม่ได้มีแอดมินใดๆครับ ผมตอบเองนะครับ Facebook Page หรือแม้กระทั่ง คอมเมนต์พอดแคสต์ใน YouTube YouTube ผมตอบเองหมดเลยแหละครับ ถ้ามีเวลาแต่ผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกวันนะครับบางทีอาจจะเข้าไปช้าหน่อยอะไรหน่อยก็ต้องขออภัยนะแต่ว่า ผมจะอ่านและตอบนะครับ เขาบอกว่าการใช้เวลาทำความรู้จักลูกค้าของคุณให้ดียิ่งขึ้นจะช่วยให้พวกเขาตกหลุมรักคุณและข้อความของคุณได้ง่ายขึ้นไปอีกจริง หลายคนเนี่ยโอ้โหคุณอาแบบเขียนมาแบบว่าโหผมช่วยเขาได้เยอะผมก็ดีใจนะครับแต่ผมก็ให้กำลังใจนะครับหลายคนพยายามสอบถามบางเรื่องมาผมจะตอบได้เท่าที่ผมจะตอบได้ตอบไม่ได้ก็จะตอบขออภัยที่ตอบไม่ได้นะผมอาจจะไม่ได้เป็นพหูสูตรหรือว่ารู้ลึกทุกเรื่องแล้วผมส่วนตัวนะผมจะไม่ใช่คนที่แบบไม่รู้แล้วบอกเป็นรู้อะไม่ครับไม่รู้คือไม่รู้ครับจะบอกเขาว่าไม่รู้ นะครับคือคือไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะแต่แต่ยินดียินดีที่จะตอบนะครับ เราทำธุรกิจเหมือนกันเนาะยิ่งเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยทำแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาสอบถามเรื่องที่มันเกี่ยวกับ ธุรกิจเราเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ตอบเถอะครับพูดคุยกันนะครับตอบได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่เราเราตอบนะเขาบอกคุณต้องมีความใส่ใจในคนอื่นมันไม่ได้เป็นเรื่องซับซ้อนใดๆนะสนใจใส่ใจเขาเขาถามตอบได้ตอบตอบไม่ได้ก็บอกเขาหรือว่าถ้ามันแบบต้อง take time ยาวมากคุณอาจจะต้องแนะนำซอสให้เขาไปศึกษาอะไรยังไงคือพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้เขาบางคนบอกว่าเคยมีนะมีคนนึงทำเพจแบบ เพจอะไรวะ ผมจำชื่อเพจไม่ได้แล้วแล้วมีน้องคนหนึ่งเขาเขียนมาเขามีการบ้านเขาส่งการบ้านมาให้ทำอ่ะ <laughs> ขำดีนะก็คือแบบ เออเฮ้ยมันเล่น shortcut ดีคือแทนที่จะไปทำการบ้านแล้วถ้าติดมาถามคนที่ทำเพจอะผมเชื่อว่าคนทำเพจเขายินดีจะแชร์นี่คือบอกพี่ช่วยทำให้หน่อยข้อนี้คือเขาเอามาลงนะผมก็เลยขำๆว่าเออมันกล้าเนอะเอามาเอาการบ้านมาให้พี่เขาทำด้วย คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะเอ่อถ้าเรามีโซเชียลมีเดียแล้วมันจำเป็นต้องมีหลายทางไหมจริงๆมีหลายทางก็ดีนะครับเพราะว่าเราจะ reach หรือเข้าถึงผู้คนที่หลากหลายได้มากขึ้นนะผมเนี่ยทางหลักๆที่ผม active ที่สุดคือ podcast หนึ่งแหละอันที่สองคือ เพจตอนนี้นะ Nopadol's Story Page อันสองนะอันที่สามคือบล็อกนะครับบล็อก Nopadol's Story w w w dot nopadolstory dot com เนี่ยสามอันนี้คือ active สุดอันที่ less active คือใช้บ้างแต่ไม่ได้บ่อยมากเนี่ยคือ Instagram กับ Twitter นะครับที่ที่แบบแตะแตะไว้บ้าง Twitter เนี่ยคล้ายๆว่าพออ่านหนังสือแล้วมีไอเดียจะส่ง quote สั้นๆไปชื่อเดียวกันนะครับถ้าใครอยากตาม Nopadol's Story เอ่อ Instagram ส่วนใหญ่จะส่งรูปใส่รูปส่วนตัวนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมากมายจะแบบไปไหนแล้วแต่แต่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าตัวเองนะคือคือชอบถ่ายพวกวิวอะ แล้วไม่ได้เป็นวิวอะไรหรูหรานะผมก็ไม่ได้เป็นคนเที่ยวแบบ เที่ยวอะไรล่ะ เที่ยวแบบโอ้โหอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเงี้ยไม่นะครับผมก็เดินแถวบ้านแล้วเห็นท้องฟ้าสวยก็ถ่ายท้องฟ้ามั่งเห็นดอกไม้สวยถ่ายดอกไม้มั่งอะไรเงี้ยกลับมานะคือบอกอาจารย์แล้วทำหลายอันมันไม่มีเวลาเขามีข้อแนะนำหนังสือเขาบอกว่า เคล็ดลับคือการสร้างเนื้อหาชิ้นหนึ่งขึ้นมาและดัดแปลงให้มันเป็นหลายๆรูปแบบเพื่อให้เหมาะกับความต้องการคนที่แตกต่างกันคอนเทนต์เดียวกันเนี่ยผมยกตัวอย่างของผมแล้วกันนะ ผมเอามาพูดพอดแคสต์เนี่ยหลายครั้งก่อนที่ผมจะพูดพอดแคสต์เนี่ยผมเขียนสรุปไว้ ผมก็ไอ้ไอ้บทสรุปที่ผมมาพูดพอดแคสต์เนี่ยไปโพสต์ในเพจ แล้วก็ไปโพสต์ในบล็อกด้วย อย่างเงี้ยแต่ถามว่ามัน exactly คำพูดมันเป๊ะๆเลยไหมถอดคำอะไรเปล่าเป็นบทสรุปเฉยๆนะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแปลงสารแล้วมันก็เข้าถึงบางคนชอบฟังก็จะได้ยินผมจากพอดแคสต์บางคนชอบอ่านอาจจะเจอในบล็อกบางคนชอบอ่านใน Facebook ในเพจก็จะเจอใน Blockdit ผมก็เขียนเออ Blockdit ก็ active นะครับ อีกเรื่องนะถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ย เอ่อจะ จะจะประสบความสำเร็จได้ง่ายหน่อยได้เร็วหน่อยเนี่ยคือคุณต้องทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องไหน คุณเป็นช่างภาพเนี่ยถ้าคุณสามารถทำเพจทำบล็อกแล้วแล้วทำให้คนอื่นรู้ว่าไอ้คนนี้มันถ่ายภาพสวยว่ะคุณจะถูกจ้างได้บ่อยใช่ไหม คุณทำขนมเนาะแต่คนอื่นรู้ว่านี่แบบทำทำขนมอร่อยอ่ะเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อขนมคุณมากกว่าใครก็ไม่รู้ทำขนมขายจริงป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกงี้พวก organizer จัดงานต่างๆที่ชอบเชิญคนมาพูดเนี่ยเขาชอบจะเห็นว่าเรามีอะไรจะไปนำเสนอแขกในงาน ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า organizer เนี่ยเขาอยากได้คนที่แบบเชี่ยวชาญ คุณลองนึกถึงเวที TED Talk ดิเขาอยากได้คนหลากหลายที่เชี่ยวชาญเนาะนำเสนอแขกในงานของเขาได้ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องคุณต้องมีข้อมูลแสดงให้เขาเห็น คุณถ่ายรูปแล้วคุณคุณถ่ายของคุณเงียบๆอยู่คนเดียวอะ ไม่มีใครรู้หรอก แต่ถ้าเกิดคุณเปิด ทำ Instagram แล้วคุณเอารูปสวยๆคุณไปลง เดี๋ยวคนมาตาม Instagram คุณเป็นหลักแสนอย่างเงี้ย คนรู้จักคุณเยอะแล้ว คนอยากให้คุณไปพูดเรื่องเทคนิคการถ่ายรูปทำยังไงถ่ายรูปให้ดังอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้อันนี้ดีนะ ลองลองพิจารณาดูว่าทำยังไงให้เราเป็นที่รู้จักนะครับ ถ้าเราอยากทำธุรกิจเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เราก็ต้องเป็นที่ที่รู้จักนะ เขาบอกว่าคุณกำลังขายงานให้กับคนที่สุดท้ายแล้วสามารถแนะนำคุณกับกลุ่มผู้ฟังใหม่ได้ จริงๆ ถ้าเราต้องการให้ธุรกิจเราเติบโตนะ มันจะต้องมีเขาเรียกว่า organic growth organic growth คือไม่ใช่ว่าฉันต้อง boost post อย่างเดียว ถ้าเป็น Facebook Page เนี่ย boost boost post ก็คือ จ่ายเงินให้ Facebook แล้ว Facebook ก็จะทำให้โพสต์เราเนี่ยไปให้คนอื่นเห็น ทำได้นะ แต่ทำทุกวันเจ๊ง คุณจะต้องทำอะไรก็ตามที่แบบคนอ่านแล้วแบบ เฮ้ย อยากแชร์ว่ะ ไอ้ไอ้ เอ่อจำนวน reach ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย โพสต์นั้นเนี่ย มีคนแชร์เป็นหลักหลายหมื่นเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ boost เลย ผมไม่ได้จ่ายเงิน Facebook สักบาทเดียว ถามว่าทำไมแชร์ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ไง บางคนบอกอาจารย์นะมันอาจารย์ไงทำได้ผมทำไม่ได้ อ่ะมันมาดูข้อแนะนำอันนี้ครับ เขาบอกว่าคุณมีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจอยู่แล้ว คุณเพียงต้องหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นออกมา คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ถึงจะมาทำเพจแล้วดังได้ ไม่จำเป็นเลย คุณเห็นคนทำเพจ คนทำ YouTube คนทำ Twitter ทำบล็อกทำอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่คือคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับ เอาผมยกตัวอย่างขอพูดถึงลงทุนแมนเนี่ยสิบปีที่แล้วเคยรู้จักไหม ไม่เคย แต่เขาเขียนวิเคราะห์บอลจริงจังอ่ะเขาเป็นนักข่าวคนหนึ่งอ่ะสิบปีที่แล้วมีคนรู้จักคุณวิสรุตขนาดนี้ไหม อาจจะมีกลุ่มเล็กๆ แต่พอเขาทำเนี่ยมันน่าสนใจไง ถ่ายทอดเรื่องราวพวกนี้ออกมาไงติดตามไหมติดตาม คนตามเป็นแสนเป็นล้านเลย เขามีวิธีไอ้นี่อีกนะ คือคือคนเขียนนี่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากให้คนรู้จักเนี่ยไปขอออกพอดแคสต์ก็ได้นะ มันจะมีพอดแคสต์เยอะแยะไม่มากมากมากมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณทำ แต่เขาบอกว่าอย่าคิดที่จะไปขอออกพอดแคสต์ที่ตัวคุณเองไม่เคยฟังอย่างน้อยจำนวนหนึ่งของตอนทั้งหมด บางคนขอคนนี้คนเขียนนี่เขาเป็น podcaster ด้วยนะ มีคนมาขอเขาออกพอดแคสต์แต่ว่าไม่รู้แม้กระทั่งว่าพอดแคสต์เขาทำอะไร ขออันนี้ขอมั่วซั่วแล้วนะครับ เออ และอีกอันนึงนะเขาบอกว่าเวลาไปออกพอดแคสต์หรือไปไปสื่อไหนก็ตามเนี่ย ให้คุณส่งลิงก์ไปแค่ลิงก์เดียว เวลาเขาจะมีแบบช่วงนี้ เออ มีงานมีผลงานอะไรจะฝากท่านผู้ฟังบ้างอะไรเงี้ย บางคนนี่ฝากไป ห้า ลิงก์ ห้า ลิงก์คนจำไม่ได้เขาบอกว่าให้เว็บไซต์ผู้ฟังไปเข้าชมเจาะจงแค่เว็บไซต์เดียว เว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์แค่หนึ่งเว็บไซต์เท่านั้น อย่างผมเนี่ย ถ้าผมจะฝากเว็บไซต์นะ ดับเบิลยู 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 ดอท นพดลสตอรี่ ดอท คอม จบ แล้วในนั้นมันจะมีลิงก์อะไรเยอะแยะของคุณคุณไปฝังในเว็บไซต์คุณครับ อย่าไปบอกว่าโอ้ติดตามผมได้ เจ็ด ช่องทางดังต่อไปนี้ยากนะครับ คนไม่ฟังแล้ว ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ยังไม่จบนะครับ หนังสือชื่อว่า The Rise ชอบมีคำว่า The อยู่ที่ทุกทีเลยไม่มี The Rise of the Youpreneur ทะยานสู่ผู้ประกอบการคริสดักเกอร์เป็นผู้เขียนนะครับ คุณคริสดักเกอร์แล้วก็ผู้แปลคือคุณนิชาภาชีวสุจิน ลองไปหาซื้อได้ ถ้าหาไม่ได้นะหนังสือพิมพ์ Live Rich ของโค้ชหนุ่มเนี่ยผมผมไปได้จากที่นั้นได้คือซื้อมานะ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.